หัวมันสิเห็นสิได้แกะสิ
ป้าดพี่น้องหลังจากที่เฮากินข้าวแลงแล้วแล้วก็สามแม่ลูกอีแม่สิพามาเยืองเขียดมื้อนี้ซันก็เลยอยากพาทุกคนมาเบิ่งนำเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสุคนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะตอนนี้เฮากำลังสิพากันไปหาเยืองเขียดพี่น้องเนาะ
สบายดีจ้า
อันมื้อก่อนนี่อีแม่มาเยืองน่ะมานมานเดี๋ยวเยืองมามันเหลือมตาไปยัง
เจ็บคอไปแล้ว
มื้อนั้นได้พอพอแล้ว ไปพอแกงนึงไม่ใส่ มันเขียดโม่ทั้งเขียดหน่อยออกอือหือ
นี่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 
เอาไหมนี่
นี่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 
นี่พี่น้องหน้ามันไปแล้วคุบเร็ว
ไปใส่
พี่ขี้หู นี่มาตัวนี้ นี่เห็นบ่อู้นี่ เขียด คุบ น่ะสองตัวบ่ ตัวในตัวในหีบนี่ยังบ่ได้เอาอยู่
ตัวเดียวยังบ่
อือ หาขามันเด้อ
ฮักดิ
อือมันก็เต้นออกจากกระทังแล้ววะ
คือบอกของมาปะ
ปะปะ
มันหุ่งดิ
มื้อก่อนนะเราลงมาเยืองแล้วมันหมอกตกแต่ว่ามื้อนี้มันลมๆบ่ฮู้มันสิออกซ้ำใด เมื่อคืนนี่ตะกี้วะสิลงมาแล้วว่า ไล่ตอบเหม็นให้มันแล้ว
มันหนาว
พออยู่แม่
หนาว
น่ะ มาหาเยืองตามสวนนี่แหละพี่น้องบ่ได้ไปไกลเนาะตามไร่นงไร่นาตามหมู่นี่แหละ
โอ้เห็นสัตว์หรือเปล่า
มันเข้าป่าหญ้าแล้วแม่ พอกลางคืนมาแล้วก็มืดตึ๊บเลย เห็นติ เห็นให้เบิ่งนำแหน่ ไฟสายมันไม่ค่อยเขียดโม่
มันหนาวแล้วมันออกเลยมัน
เขียดโม่โอ้โหตาโปตัวบักใหญ่
หนาว ยังเขียดยามหนาวมัน
มันเลิศนะหาบเยียงตามป่าข้าวโพด
แห้งแบบบ่
อ้าวพี่น้องอันนั้นเขียดโม่ได้นะ นะคุบเอ้ย
เยี่ยงไปเลาะมันก็โคตรไปมันชุด
เออ จับขามันเอาให้เบิ่งนำเด้อ โอ้ทำไมลีลาจัง นี่ได้เขียด นี่โอ้โอ้อืม นั่นแหละ ไฟนั่นก็บ่อยากเอ้ยกล้องบ่อยากโฟกัสดีพี่น้องนี่ นี่ แม่อะ มันบ่อยาก นี่ เขียดหมออะหักขาเด้อทันได้หัก
เอา
อีแม่พอเขียดขาค้ำ
บ่ได้เขียดคำนางเอาเปาะ
ดื้อเด้อดื้อเด้อดื้อในใส่อุ้ย
นี่
ระวังมันดงไปเด้อแม่
เห็นอยู่บ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ล้างลายผมถ้วยอยู่ ง่ายขึ้นมาให้เบิ่งในขามัน
มื้อนั้นเวลาโตะเตอะจังมัน
ถ้าให้เราหัก
เขียดกะคำเนี่ยมันสิขาเหลือง
เออนี่แหละพี่น้องดินั่นแหละ
นี่ทางหลังมันสิลาย
อืม
แสบกูหมูเขาขายตัวละบาทพุ่นเนาะเขียดกะคำนะ
ซื้อไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราจะรับฝากแห่มันหายากจะสัว
อื้อหนาวอะไรเฮ้ย ยังเมื่อคืนยังบ่ได้ติดโต
บักน้อยๆมันมาพี่ได้หาได้ยินเสียงปากมันห้อง ปะ
เดี๋ยวกดเอาได้ผู้ให้ผู้ก็มีนั่นในห้องกลางนะ
อิหยัง
อยากเขียนแล้ว
บ่มีมือคุบ
ใช้ผู้ที่ มือ
<coughs> กว่าสิได้ตัวหนึ่ง มันเป็นแม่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  ปะ แต่อีแม่ได้
จอดแจกแน่ก่อนอันเขียนหมูน้อย
นี่ ปะ ไปเบิ่ง
มันได้เขียนได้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 
ใส่ อุ้ยพี่น้องเห็นบ่
นี่ตายเขา
แม่อีเพิ่นอย่าอย่าติ้งอย่าติ้งเจ้านะ นี่เขียนแม่เอาไฟเจ้านะ เออนั่นแหละเอาคุบเลย ยิงให้เบิ่งน้ำ
ตัวน้อยนี่คือได้ถัก
มันบ่เห็นเวลาไฟโคมเยืองใส่มันสิเป็นอีกแบบหนึ่ง
โคมอันนี้มันเต็มเขา เห็นเขียด
นะ อีแม่คุบเอาคุบเอา
เด็กตัวหนึ่งในถัง
เข้าไปเอา
เดี๋ยว ก่อน ให้เขา
ไป
เออครบแล้วนะ เสียยังหมดวันนี้ออกมา
นั่งกดโปรดอีก เอาคุบ เอาคุบเร็ว ถ้ายังตามให้นะ
ตัวน้อยเขียดโมน้อย นี่น้อยเนี่ยเอา
อันนี้เขียนหน่อยพี่น้องเลยนี่ คุบเอะ โอ้ เขียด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  เร็ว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  ปึ๊บ
อืม มือน่ะบ่เอาทำลงเลยเก็บแค่ผักมันแหละเขียดน้อยเขียดโม่
บ่ทันได้ปล่อยหยังแต่ว่ามีเขียดอยู่แล้วเด้อพี่น้องคณะหายใหญ่เฮา เฮาสามารถมาหา มาหายังเขียดก็ได้แหละ
เผาเมื่อ
อุ้ยมันมันลงน้ำ เอาไหม
ปล่อยน้ำเขาไป
บ่มันออกบ่
ทีนี้นะ
<laughs> หากินง่ายๆ <laughs> ยังตามสวนก็ได้กิน ใช้เบิ่งน้ำติ โม่นี่พี่น้องแม่คุ้มแม่ อืมเรียบร้อย
นี่เขียดน้อยนี่
โอ้พี่น้องมื้อนี้เขียดมันเป็นสีเดียวกันกับดินเลยนะ นี่เออ
เมื่อไหร่ไม่ติดโตะใหญ่เลย
ปาดไอ้เพบดูบักใหญ่นึง แม่มาแม่ เขียดโม่พี่น้อง พุด วาย
ย่า
เนี่ยเอาแต่ซ้ำพ่อกินหันแล้วอยากแล้วก็ลงมาจอบ พอมันอยู่ในสวนในนาเฮาไง มาแล้วสิมาหย่ำเขียดกาแฟ เมื่อไหม
มีหลอดขากัน
เขียดหน่อยนี่ทุกคนเบิ่ง ไฟก็ได้นี่เอ้ยในขังอันนี้ นั่นแหละ โทรศัพท์บ่อยากโฟกัสแหม อีแม่มันก็มู่ เขียนหมวกเอาไหมแซง แม่ โอ้ยไฟนี่ก็ได้
เมื่อนั้นมามาเล่นแทนนี้แล้ว อย่างซาด ขณะนะกบในในกระปูนะ
ส่องบ่อีพี่น้องกบมันอยู่ในหูทุกคน
กระปูนะมันอยู่เทิง
ไปได้ปะวะนี่
ป่านที่ช่องเห็น เรียกกระปูนะมันอยู่ในหลุมกระปูอันกบมันอยู่ในหลุมกระปู
เอาไฟโคมส่องดูแสงไฟนะมันส่องบ่ได้
เขียนหน่อย
มันอยู่ในไต่คอนนะโอ้ยกบ กระยาบ่ขุดมันกระยาเนาะ
ยามนะ
ให้มันอยู่ในหน้านี่แหละ
คือไม่ก่อนมานำก็เรียบร้อย
ผู้ มันมีอยู่
ข่อยยังบ่เห็น เหยียบโบตา
จัดการ ก็พอได้เก็บเนาะเรื่อยๆ
ออกหน้าประเภทของกู
เห็นบ่
แต่มือนี่บ่มีเขียดน้อยแต่นี่
นี่ฝั่งทางกลางเขายังบ่ได้เยียงเลย
หนาวแล้วบ่ออกบ่
พอพี่น้องอันนั้นคืออีเกิ่งกำลังขึ้น อีเกิ่งหรือว่าพระจันทร์น่ะแม่
อืมเขาก็ได้บิ๊กหนึ่ง
เดือนดาวเต็มฟ้าเลย
บ่มีบ่อนปลูกปลูกแค่นี้ เอาบอกให้ขึ้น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 มาให้ยาเหยียบมันจืด
เขียนหมวกเอาไหม
เอาแล้วไม่ถ่ายไม่ใช่
เย็นยัง อือหือ พระจันทร์งามอีหลีพี่น้องยามกลางคืนเนาะ ไป เลาะไปเลาะมาก็ออกมาหอนนอกให้หน้าแหละ
ตัวนี้ออกเอาไว้แบบตำรวจ
แม่กี้นายเอาบ่
โอ้อันนี้เอาหมูทอดไปเคียงนั่นใส่
เจ้าเห็นอยู่แม่ เขียนนะ
เฮ็ด
เฮา
สองโตเขาแห้ง
เฮาคือบ่เห็นซะ
เห็นเห็น
มันบ่ออกมื้อนี้มันลมแน่เขียดบ่ค่อยนั่นปานใด
ลูกเหมือนแม่หนาวเห็นอยู่
แม่นบ่เห็นแล้วไป
คือเขาเจ้าหนาวเขาแทงไปเขาไม่ตั้งไป
ใส่ ใส่
เดี๋ยวขาทำอยู่ด้วย
แม่คุบเลย มันกุดจูดมันบ่ได้ออกเด้อ
มันหนาวเลยเจ็บโม่
ว้าย
จะให้กูทำอะไรกูไป คันไล่เพื่อนเรื่องนะมันเชิญก็มันจะนั่งแดดมันก็ไปเลย
อืมเอาเลย
ที่สูงแท้
ซูมเอา
นี่ดิ
ดี
เขียดโมตาโป
หักขามันสามารถสิดีดออกแต่กระทางทางพี่น้องเนาะ
โอ้ยโอ้โหมันกระโดดเลย อะไรมันไม่เห็น
เลาะไปเรื่อยๆ พาลูกหาเต้าหากินอยู่ตามมื้อเราเห็นเขียดตะปาดนะหันค่ายังยัง
เขาก็บ่เห็น
ให้นี่มันแท้
นี่คนเขาหัวมันบ่เห็นนะ
ใส่ใส่ ใส่
อืม
เขียดหมูพี่น้องนะ เห็นบ่เอาคุบเลยแม่
เหลื่อมเข้าไปโคม
มันสะท้อนกัน
เด็กผู้ให้ผู้ก็มีเด็กขางอะไร
มาเอาไหมใช่
นี่นะ
เขียดทำไมคุบ
มันหนาวแล้วมันรีแบบสิแล้วเขียดนะ
มันหมกอยู่ตามเพื่อง
มุ
นั่น เออเห็นก็เห็น
ไป
อือหือ
น้ำผัก
ใส่เลย เอาไหม เออฉันหอบ่เห็นสับมันหย่น
บัดมาไทยกลับอีกแล้วก็กบเขียดมันเขา
นี่ ตัวนี้ตัวบักใหญ่นึงแม่ โทรศัพท์บ่อยากโฟกัสนะดีนะเห็นบ่ทุกคน เห็นแต่หัวมันนี่ นั่นดิ นี่โอ้ยแม่เอาขึ้นสูงแล้วโอเค น้อย อืม ป้อได้ได้ตามาเห็นแต่ตามันปูปู นั่นแหละ ลองมันออกมาเด้อ อย่าไว้ใจนักนะ
อืม
<laughs>
มีวัน
ใช่ ไฟคือเห็นหุ่งแค่นี้เอาคุบเลย พี่น้องเขียดนี่มันก็มีหลายชนิดนะ นี่เบิ้ง คืออย่างตัวยาวๆนี่เขาก็บ่ได้กินเดบันสวรรค์หันเนาะบ่ฮู้ว่าเขียดหยัง
ใช่
นี่ในไฟชนี เขียดหมูพี่น้อง แต่ว่ามันบ่โฟกัสโฟกัสปะ เออ เออ
เล็กเครื่องไก่หัวมัน
นี่นะป๊อดโถ ตัวใหญ่แฮง แม่เมียนรุด นั่นดิจับขาขึ้นมาให้เบิ่งนี่ นี่เด้นี่พี่น้องเบิ่งผู้ตัวบักใหญ่นั่นนี่
เขียดหมดใหญ่
โอเค
คนของเจาะ
มันหนาวเขียดบ่แฮ พี่น้องมื้อนี้คุบเบิ่งเบิ่งไฟเจ้าน่ะจะยังข่อยสิยัง เด้สามสี่ตัวในอ่องมือ เขียดขาคำ นี่ ลายอ่อมอ้อยอยู่นี่นะเอาคุบเลยแม่
น้ำกันนะ
ดิ
ขาเหลืองอ้อยห้อยนี่นะเจ็บ
ขามันได้ให้เบิ่งขา
เด็ เด็ขาสีเหลือง
นี่เขียดนะเออ
เห็นว่าในดองเก่งๆเลยเนี่ย
ใส่ดีๆจิ
โอ้เดี๋ยวลาเลยเด้อโอ้โหมีแต่เขียดหมูใหญ่
เบิ่งนี่ นี่ ลงมาแป๊บเดียว แม่จะตีติ้งเห็นไทยหุบนี่ ปอโถ
พอกินเลยเด้
อย่าแย่งไฟใส่เจ้า โอเคนั่นแหละ
เมื่อว้า เนี่ย
มันอยู่ตามคันนาแบบนี้แหละ
มันหนาว
เดี๋ยวสิพากันอวยโง่เมื่อแหละพี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่งในไร่นาในสวนนี่แหละก็เมือ ลงมานี่นะประมาณครึ่งชั่วโมง ไป เดี๋ยวมันไม่ได้มาแป๊บเดียว ขนาดว่ามันลมเลยเนาะ เขียดดำๆนี่ไม่เขียดได้ไหม
อันนี้ก็เขียดบ่
สองตัวบ่
ตัวเดียวมันละ
เมื่อบัดทีนี้กับพี่น้อง เรียบร้อยคุณแม่อย่าขยับมากหลายค่ะ มันไม่เห็น
เต้นชวดชวด
พี่น้องเราจะให้เบิ่งเขียดอีกเทื่อหนึ่ง
มื้อนี้ประมาณเขียดน้อยมีแต่เขียดใหญ่มัน
เบิ่ง
บ่ได้กบจักโต
เป็นตาออนซ้อนมันบ่ปอโธ มาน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  ปาดอันนี้มันคือปิดวะ
เมื่อก็
เมื่อหานอนแหละโอเคทุกคนเนาะคลิปนี้ก็คือพากันมาหาเยืองเขียดสามแม่ลูกเนาะ มาฮอนี้ซอนคือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปแล้วสบายด
สบายดีจ้า
ี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะไป
หนาว